ที่เรื่องนี้ฝากเตือนกันแล้วกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าบรรดาเซียนพระไปเจอกับมิจฉาชีพที่ทำเนียนเป็นลูกค้า
อืม
แต่มาขโมยพระเครื่องเขา
ค่ะ
ฉกไปได้ตั้ง4องค์รวมมูลค่าในการเช่าบูชา4องค์นั้นน่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
เป็นล้านเลยนะครับ
โอ้โฮ
กวาดไปหมดเลย
อื้อฮือ
ดันได้แล้วไง วิ่ง
โอ้
วิ่ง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 ไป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 
โอ้โฮมาเป็นเพลง
วิ่งหนีไปแล้ว
ไปถึงไหนแล้วคะเนี่ย
หนีไปเลยสิครับคุณชิสานี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าแผงพระเครื่องชมรมคนรักพระเครื่องในตลาดปากร่วมก็คือบ่อวินตรงที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเหตุเกิดวันที่18มีนาคมที่ผ่านมาตอนนั้นสักประมาณบ่ายครับที่ผู้เสียหายเซียนพระท่านวิ่งตามเลยนะ
อื้อฮือ
โอ้โหคนร้ายฮะเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก 25-30 ปีวิ่งหนีมาแล้วขึ้นคล่อมรถมอไซค์ Honda PCX สีขาวไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะขี่หนีไปทางนี้
อืม
ภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ละมุมแต่ละมุมก็จับเอาไว้ได้นะคุณผู้ชมนะอ่ะสุดท้าย เจ้าของแผงพระวิ่งตามไม่ทันเหนื่อยซะก่อนเนี่ยไม่ไหวหรอกครับ
โอ
อีกค้นขี่มอไซค์อ่ะ
ค่ะ
ส่วนเซียนพระเขาได้แค่วิ่งตามอ่ะ
โอ้ยไม่ทันหรอก
เห็นไกลๆมันไปแล้วครับ
อืม
ล่าสุดนะครับ20 มีนาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวไปขอคุยกับผู้เสียหายก็คือนายบุญโฮมแสนอุบล
ค่ะ
อายุ58 ปีครับเขาเป็นเจ้าของแผงพระเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุคนร้ายมาขอดูพระเครื่อง
อืม
เพื่อจะขอเช่าซื้อ
ค่ะ
ก็ถามไงบอกว่าพี่ ที่ตลาดพระแห่งเนี้ย พระรุ่นไหนกำลังเป็นที่นิยมกำลังฮิตเลย
อา ค่ะ
ระหว่างที่เขากำลังหันไปหยิบมาให้ดู
ค่ะ
คงจะหันหลังกันเนาะ
เออ
หันกลับมาอีกทีพระเครื่องหายไป4องค์แล้ว
โอ้โฮเร็วจัง
มันแวบเดียวเองนะ
เออ
แล้วได้อะไรไปอะ4องค์นั่นน่ะองค์แรก สมเด็จบางขุนพรหมกรุเก่า ราคาเช่าบูชา
เออ
800,000 องค์ต่อมาหลวงพ่อปานทรงหนุมาน ราคาเช่าบูชา
อา
30,000 องค์ต่อมาหลวงพ่อปานทรงขี่นก เช่าบูชา
ค่ะ
20,000 หลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงราคาเช่าบูชา
โอ๊ย
100,000 รวมๆแล้วที่โดนไปนะ4องค์นั่นนะ 950,000
โอ๊ยแต่อื้อฮือ
อีกนิดเดียวจะล้านแล้ว
ถูกครับสุภัสราชิสา แล้วตัวเขาน่ะ เซียนพระนั่นน่ะเห็นชายดังกล่าวมันหนีขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปตัวเขาพยายามวิ่งตามแล้วจากภาพของกล้องวงจรปิดใช่ไหมเล่า
ค่ะ
แต่ไปไม่ทันหรอกครับเบื้องต้นทำได้แค่แจ้งความเอาไว้ที่สภ.บ่อวินครับ
ได้ไป4 องค์ มีสมเด็จบางขุนพรหมองค์หนึ่งแล้วก็ มีหลวงพ่อปานทรงไก่ แล้วก็มีทรงพุทธองค์หนึ่งแล้วก็ทรงนก นะครับ ทั้งหมดก็เอาไปแล้วก็วิ่งไปผมก็วิ่งตามนะครับ วิ่งตามไม่ทันฝากบอกคนร้าย นะครับ ถ้าเอาไปแล้ว รู้ว่าตัวเองผิดก็เอานำมาคืนให้ช่างนะครับ เพราะผมรู้ตัวอยู่เพราะกลัวพระมันไปอยู่ที่อื่นเพราะผมก็ห่วงพระห่วงอะไรด้วยนะครับ
อ้าวผู้เสียหายพี่บุญโฮมก็บอกว่ารู้ตัวนะใครเอาไปนะ
เออ
ให้เอามาคืนซะนะ
ค่ะ
ผ่อนหนักเป็นเบาได้นะดูเขามีเมตตาเหมือนกันนะ
อืม เขาก็ใจดี
คงจะอยู่กับพระเครื่องอะเนาะ
ค่ะ
<laughs> ก็บอกว่าให้โอกาสอยู่นะเอามาคืนนะเพราะไอ้ที่เอาไปนะมีคนจองไว้แล้วด้วย
ให้โอกาสอะ อืมนี่ไง
เนี่ยแต่ยังไงซะก็ขอวอนคุณตำรวจอะบอกว่าให้ช่วยตามจับคนร้ายด้วยอีกแรงเพราะดูแล้วเนี่ยมันท่าทางจะสำนึกยากอะ
ค่ะ
ตามจับมาให้ได้ละกันเพราะพระที่ได้ไปโอ้โหมูลค่า ในการเช่าบูชาเนี่ยตามภาพที่เห็นนะ
อืม
ค่ะ
เกือบล้านนั่นรวมทั้งหมด4องค์นั่นนะ
องค์แรกเนี่ย800,000ไปแล้วอ่ะ
สมมุติอะถ้าไปปล่อยเช่าบูชาในตลาดมืดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ
คนในวงการเขาก็ต้องรู้กันอยู่แล้วไงเพราะมันเป็น
ว่า
ว่า
ชื่อเป็นพระชื่อดังอะ
มาจากไหนเขาสืบย้อนกลับไปเขาก็
ค่ะ
ถูก
รู้อยู่ดี
คุณผู้ชมไปดู